สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมใจกลางเมืองหลวงเนี่ยน่าท่องเที่ยวแค่ไหนนะคะ ก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศที่ย่านราชประสงค์นะคะ เมื่อมาที่นี่แล้วต้องไม่พลาดที่จะมากราบขอพรณที่แห่งนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ความศรัทธาที่นักท่องเที่ยวต้องมาสักการะเจ็ดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ย่านราชประสงค์ คือ หนึ่ง ท้าวมหาพรหมผู้คนนิยมบูชามากที่สุด สอง ท้าวอมรินทราธิราชเจ้าหรือพระอินทร์ สาม พระตรีมูรติ รูปเคารพซึ่งเป็นตัวแทนของพระเวททั้งสี่ สี่ ศาลพระพิฆเนศ เทพแห่งศิลปวิทยาการบันดาลแต่ความสำเร็จ ห้า พระแม่อุมาเทวี พระแม่ผู้เป็นใหญ่ในจักรวาล หก พระแม่ลักษมี เทวีแห่งความงดงาม ความร่ำรวยและความอุดมสมบูรณ์ และ เจ็ด พระนารายณ์ทรงสุบรรณ เทพเจ้าแห่งความเมตตาค่ะ เรื่องของแหล่งช้อปปิ้งราคาย่อมเยาที่ได้รับความนิยมอย่างมากต้องไม่พลาดในย่านประตูน้ำ และยังมีร้านลาบแห่งตำนานความอร่อยที่ยืนหยัดยาวนานกว่า ห้าสิบ ปีค่ะ
ร้านผมอย่างเงี้ยก็อยู่มาตั้งห้าสิบกว่าปีก็ยังไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยครับทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิม
ถ้าจะหาซื้อของอร่อยๆในยามค่ำแล้วก็ต้องไชน่าทาวน์เยาวราช
ตั้งแต่ขนมปังยังไม่เสร็จก็มาต่อคิวแล้ว ก็เนื่องจากว่าความอร่อยนี่นะครับ
จากเรื่องของท่องเที่ยวมาร่วมแสดงความยินดีกับการประกาศแต่งตั้ง วี เค เอส Group Asia ให้เป็นผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ฟิล์มกันความร้อน วี คูล และ ไอ คิว รายเดียวในประเทศไทย ซึ่งมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นไป ได้รับเกียรติจาก มิสเตอร์ ทราวิส สมิธ President of Performance Film Eastman พร้อมด้วยคุณพิมพาชลาลัย ประธานบริหาร วี เค เอส Group Asia กล่าวถึงความร่วมมือกัน โดยมีตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทย และผู้บริหารการจัดงานยานยนต์หลายภาคส่วนร่วมงานคับคั่ง วี คู International บริษัทในเครือของ Eastman Chemical Company ได้ทำงานร่วมกับคู่ค้าสองรายในประเทศไทย สำหรับฟิล์มกันความร้อน วี คู ด้วยความเชื่อมั่นไว้วางใจในคุณภาพการบริการที่มีศักยภาพสูงกับประสบการณ์ทำงานที่ยาวนานกว่า ยี่สิบ ปีของ วี เค เอส Group Asia จะเป็นผู้นำเข้าจัดจำหน่ายและทำตลาดอย่างเป็นทางการของฟิล์มกันความร้อน วี คู และ ไอ คิว รายเดียวในประเทศไทย และจะมีการปรับโครงสร้างภาพลักษณ์ใหม่เพื่อการบริการที่เป็นหนึ่งในใจลูกค้าตลอดไป
วันนี้ V-Kool Group Thailand ได้ปรับภาพลักษณ์นะคะ New V-Kool Direction นะคะ V-Kool Full Flash ซึ่ง V-Kool Full Flash คืออะไรก็คือ Luxury Outlet นะคะที่มีความหรูหราโดดเด่น มีความเป็น V-Kool อย่างชัดเจนค่ะ ในส่วนของการตลาดเนี่ยก็จะมีการทุ่มงบไปในหลาย ๆ ส่วนที่จะเข้าถึงกลุ่มลูกค้าของ V-Kool นะคะเพื่อที่จะให้กลุ่มเป้าหมายของ V-Kool ได้เข้าถึงข้อมูลและก็ข่าวสารของ V-Kool และมั่นใจในสินค้าของ V-Kool ว่ามีความ มีคุณภาพค่ะ ในเร็วๆนี้บริษัทแม่จะมีการปรับ ภาพลักษณ์ของศูนย์ของผู้แทนจำหน่ายนะคะ ซึ่งสิ่งที่ V-Kool Group จะเลือกก็คือเลือกผู้แทนจำหน่ายที่โฟกัสนะคะแล้วก็จริงจังที่จะทำธุรกิจแล้วก็จะเดิน หน้า ขายสินค้า V-Kool ในอนาคตค่ะ ในการปรับภาพลักษณ์ในครั้งนี้นะคะ จริงๆแล้วส่งผลถึงผู้บริโภคอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าผู้บริโภคจะมั่นใจที่จะเข้ามาใช้บริการกับภาพลักษณ์ที่มีความหรูหราสะดวกสบาย พร้อมกับการบริการที่เป็นเลิศนะคะ เมื่อใช้สะดวกสบายแล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจ ก็สามารถที่จะกลับมาซื้อซ้ำแล้วก็บอกต่อเพื่อนๆในที่สุดค่ะ
ฟิล์มกันความร้อน V-Kool นั้นถือเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก เป็นผู้นำด้านคุณภาพสินค้าที่ดีเยี่ยมด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุด ซึ่งจะช่วยให้ผู้บริโภคชาวไทย ได้สัมผัสประสบการณ์ที่ดีเยี่ยมในการขับขี่รถยนต์ และพร้อมจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคอย่างไม่หยุดยั้ง
เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าจริงๆเลยนะคะสำหรับ V-Kool ค่ะที่ปีนี้มีการปรับภาพลักษณ์ครั้งใหม่ ในเรื่องของการให้บริการก็ดี แล้วก็พัฒนาบุคลากรรวมถึงประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ค่ะ เพราะฉะนั้นหากว่าคุณผู้ชมสนใจในเรื่องของสินค้าผลิตภัณฑ์นี้แล้วแล้วก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้เมืองไทยน่ารู้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย